วันนี้พบกับรายการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่แห่งปี แบดมินตัน รายการพิเศษ น.พ.ศ. Open ซึ่งวันนี้เราจะมีผู้แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ถึง 14 คน ซึ่งแต่ละท่านนับว่าเป็นผู้เขาเรียกว่า ทรงคุณวุฒิและวัยวุฒินะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมพิมายศึกษา รองผู้อำนวยการวินัยสมจิตได้ให้เกียรติจับฉลากในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดทุกคู่นะครับ การแข่งขันครั้งนี้ได้อะไรนะฮะการแข่งขันครั้งนี้จะได้อย่างแรกเลยนะครับ ถ้วยพลาสติกแท้ 100% ซึ่งครั้งนี้นะครับพลาสติกใบนี้เป็นพลาสติก ชิ้นเดียวในโลกที่สั่งทำจากประเทศเอธิโอเปียนะฮะนอกจากพลาสติกถ้วยใบนี้นะครับ การแข่งขันครั้งนี้ผู้ชนะคู่ที่ชนะเราจะได้เงินรางวัลทั้งสิ้น เท่าไหร่ครับ 14,000 บาทนะฮะนะครับก็จะเป็นการจับประกบคู่เข้าแข่งขัน
คนแรก
ซึ่งวันนี้จะมีทั้งหมด 7 คู่ด้วยกันนะครับ เราใช้หลักการ
12 14
ในการจับคู่นะครับแบบวัดดวงกันนะครับ วันนี้เราได้รับการ ฉลากจากสมาคมแบดมินตันแห่งกาเล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับ ได้จัดทำฉลากให้พวกเรานะครับสำหรับคู่ที่ 1 คนที่1นะครับ
คนที่หนึ่ง
คนที่ 1 คือใครครับอาจารย์บังนะฮะอาจารย์บัง
จะ บัง จะ ได้
จะได้แข่ง
ทีม
ทีมที่ 2 ครับ
สองบัง
2นะฮะ
สองคนแรก
อาจารย์บังทีมที่2ต่อไป คนที่2นะครับ อาจารย์จ๊ะนะฮะครูพละครูหมีนะฮะ
ใช่
จะได้หมายเลข7ครับ คู่ที่
คนแรก
7ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นครูสุธานะครับ ครูสุธา หมายเลข คู่ที่ออกคือ4ครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครคู่ใคร
สี่คือคู่บังใช่ไหม
1 2
ถูกไหม
นะครับ
3 4คนแรก
ตอนนี้ยังไม่มีใครคู่ใครนะครับ ต่อไปถัดไปจากครูสุธา
ครูนิว
ครูนิวแตนแตนนะครับ ครูแสนสวยนะฮะ
นิ้วจกเลย อ๋อให้มันจก
แห่งน.พ.ศ. ได้แก่5ครับ
โอเคคนแรก
5
ต่อไปครูรุต
ยังไม่มีใครคู่ใครนะครับ
เราก็จะจกใหม่
เราจะดูว่าอาจารย์บังอาจารย์จ๊ะอาจารย์สุธาหรืออาจารย์นิวจะได้คู่ใครบ้างนะฮะ
ต่อไปครูวรุษ
ต่อไปเป็นครูวรุษได้2ครับ ครูวรุษคู่
แรก
อาจารย์บังครับ
คู่ลูกแตกมาแล้ว
ดวงสมพงษ์กันเหลือเกิน
ต่อไปคู่ตาม
ต่อไปเป็นครูตาม ครูตามนะฮะครูตามได้6ครับ6 6นะฮะ6ต่อไป นะฮะ
รองวินัย
ท่านรองวินัยนะครับหมายเลข5คู่ครู
รองวินัย เลข 5 คู่
คุณเอว
นิว ท่านรองคู่ครูนิว นะครับ
ต่อไปครูอ
จับฉลากตีแบดเดี๋ยวตอนนี้
ต่อไป ครู
อ
อนะครับครูออดี้นะครับหมายเลข
เอาที่เขาจ้องให้เธออ่าน
6ครูออดี้คู่ครู
จับฉลากตีแบด
ตาม เหมือนเราจะเห็นแชมป์แล้วนะฮะ
เออเดี๋ยวโทรหาเด้อ
ต่อไปคู่หญิง
อัดวิดีโอไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ต่อไปใครฮะ
หญิง
ครูหญิง ได้หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข3ครับ
หมายเลข 3
คนแรกคนแรก
คนแรกของหมายเลข3ใครจะคู่ครูหญิง
ต่อไป
ใครคู่ครูจ้า
พี่เอ๋
ใครนะฮะ
พี่เอ๋
พี่เอนะครับ
อย่ามาหาเอาฉันดีมาคู่ฉันเด้อ
พี่เอหมายเลข
อย่ามาหาเอาเด้อ
4ครับ
หมายเลข4
คู่ครูสุธา
พี่เอคู่ครูสุธานะฮะต่อไป
น้องเปรม
พี่
น้องเปรม
น้องเปรมน้องเปรม ปวดแขนจัง
เอาไปคู่กับผู้ชาย
น้องเปรมใครได้หมายเลข3เลยตอนนี้
ไอหญิง
น้องเปรมคู่
ไอหญิง
ครูหญิงครับ
ได้อยู่น้องเปรม
เอาผู้หญิงคู่กันเหรอไม่เอาผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ไม่ผู้ชายผู้ชาย
ต่อไป
พี่อะไรพี่ชายใช่ไหม
ไม่เอาผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
พี่ชาย
พี่ชาย
สงสารน้องนะไม่ใช่อะไรกูแบบ
ได้หมายเลข 7 พี่ชายคู่ครูพละอุ่น
น้องวิ่งได้น้องมีข้างหลังได้
7 7 7
หมี
เออ
พี่ชายคู่
กลัวจะไปเป็นภาระเขาไม่ใช่อะไร
ต่อไป
พี่เต้ง
โอ้พี่ชายพี่ชาย
พี่เต้ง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 
โอ้ยแล้วไปเจอพี่
พี่เต้งได้หมายเลข1ครับ
โอ้พี่เต้
และสุดท้ายท้ายสุด
กูเจม
นะฮะ
กูเจม
ครูเจมส์คู่พี่
อุ้ยจะได้
เต้ง
รอบแล้ว
จากการจับฉลากเมื่อสักครู่นะครับในรายการแข่งขันแบดมินตันนพศ
ไม่มีสปอนเซอร์เลย
โอเพ่น ชิงถ้วยรางวัลจากจักรวาลกาเล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับซึ่งเป็นถ้วยสูงสุดของจักรวาลแห่งนี้นะครับคู่แรกนะครับ
มึงดูมาเวลมากไปเปล่า
พี่เต้ง คู่กับครูเจมส์นะครับคู่ลำดับที่1นะครับ ลำดับที่2 นะครับ
สงสารกูแค่
อาจารย์บังกับอาจารย์วรุษ
เปรมมันขายาวอยู่
นะครับ
ไม่ใช่สงสารน้องไง
คู่ที่3 นะครับ
เนื้อไหม
ครูหญิงกับน้องเปรม
มาคู่ฉันน่ะ เออ
คู่ที่4ครูสุธากับพี่เอนะครับ หิวน้ำจัง
โอ้ยอย่าออกกับบักตามเด้อ
คู่ที่5นะครับครูนิวแตนแตนกับท่านรองวินัยนะครับคู่
กูก็ไม่วิ่งไงมึง
มันจะด่า
ที่6นะครับ
วันนี้ล่ะ
ครูตามกับครูอซึ่งคาดว่าครูอน่าเจ็บเท้าหรือเจ็บแขนนะฮะในรายการนี้นะครับ
น้ำขิวขิว
คู่ที่7นะครับครูจ๊ะและพี่ชายนะฮะนี่คือผู้เข้าแข่งขันทั้ง7คู่คาดว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับ ในรายการนี้นะครับสามารถทายผลกันได้นะครับอย่าลืมนะครับรายการนี้เราชิงเงินรางวัลทั้งหมด 14,000 บาทสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ ดูที่ซับไตเติลข้างล่างนี้นะครับสำหรับรายการแข่งขันโปรแกรมต่างๆนะครับ ทางช่องของเราก็จะ เห็น นะครับว่าจะมี Subscribe นะครับ ติดตามใน Subscribe ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ติดตามกันนะครับ ช่อง การถ่ายทอดสดการแข่งขันแบดมินตันชิงถ้วยจักรวาลทางช้างเผือกนะครับสำหรับวันนี้พิธีกรจบการ เขาเรียกว่าจบการอะไรเอ่ยจบการแค่นี้แหละครับ